ขณะที่ซาคอนไล่ตามนารูโตะ ชิกามารุ และคิบะ อากามารุก็วางกับดักโดยใช้ยันติดระเบิด หลังจากโดนโจมตี ซาคอนก็ตอบโต้ด้วยการจับอากามารุที่ยืนอยู่ข้างยันระเบิดไว้ คิบะกระโดดลงไปช่วยอากามารุและซาคอนตามคิบะไป เมื่อยันระเบิด ซาคอน คิบะ และอากามารุต่างก็ดิ่งลงจากหน้าผาและล้มลง ก่อนที่นารูโตะและชิกามารุจะประเมินสถานการณ์ต่อไป ทายุยะก็ตามพวกเขามา อย่างไรก็ตาม เธอหยุดการโจมตีเมื่อสังเกตเห็นคิมิมาโระที่แอบอยู่ข้างหลังนารูโตะและชิกามารุทันที เขาจัดการเตะภาชนะที่มีซาสึเกะออกจากกิ่งไม้แล้วไล่ตามมันไปจับมันไว้ เขาบอกทายุยะว่าเธอทำให้โอโรจิมารุผิดหวัง เขาอยากจะฆ่าเธอแต่จะงดเว้นไว้ก่อนเพราะเธอมีหน้าที่ต้องปฏิบัติ คิมิมาโระพาซาสึเกะไปกับเขาและสั่งให้ทายุยะกำจัดนารูโตะและชิกามารุ ขณะที่ปล่อยให้ซาสึเกะหนีไปได้ ชิกามารุและนารูโตะจึงวางแผนกลยุทธ์ นารูโตะและชิกามารุพุ่งเข้าหาทายุยะ แต่ชิกามารุถอยกลับในวินาทีสุดท้าย ขณะที่นารูโตะบินอยู่เหนือทายุยะ ทายุยะยืนสับสน ชิกามารุพยายามจับเธอโดยใช้คาถาเลียนแบบเงา แต่ทายุยะพยายามหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามนารูโตะสามารถหลบหนีได้และไล่ตามคิมิมาโระไป ความโกรธที่มีต่อซาโฟและคิมิมาโระทำให้นารูโตะปล่อยจักระของเก้าหางบางส่วน นารูโตะสามารถตามทันคิมิมาโระได้ในที่โล่ง และฝ่ายหลังก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่านารูโตะครอบครองจักระมากกว่าคนอื่นๆมาก นารูโตะต้องการรู้ว่าทำไมโอโรจิมารุถึงอยากได้ซาสึเกะ คิมิมาโระอธิบายว่าโอโรจิมารุปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ในขณะที่วิญญาณของเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอด แต่ร่างกายไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นโอโรจิมารุจึงต้องการร่าง host ใหม่เพื่อใช้เป็นภาชนะ ด้วยความโกรธที่โอโรจิมารุวางแผนจะยึดร่างของซาสึเกะ นารูโตะจึงใช้จักระของจิ้งจอกเก้าหางเพื่อสร้างร่างโคลนนับพันตัว เมื่อกลับมาในป่า ทายุยะเยาะเย้ยความเป็นผู้นำของชิกามารุ โดยเชื่อว่าเขาได้เสียสละสมาชิกในทีมทุกครั้งที่ปะทะกับหนึ่งในซาโฟแบบตัวต่อตัว ชิกามารุไม่เชื่อว่าสมาชิกในทีมจะตายไปแล้ว ทายุยะอย่ามาดูถูกกัน ทายุยะตอบสนองด้วยการเรียกยักษ์สามตัวที่เธอควบคุมด้วยขลุ่ยอสูร ขณะเดียวกันคิบะกำลังต่อสู้กับซาคอน แล้วตอนนี้ก็จบลง